สวัสดีครับ วันนี้จะสอนทำอาหารที่ในคลิป ที่ผมดู อันนี้นะเป็นเป็นไก่ย่าง ที่มันที่มีรูแล้วก็ใส่มะเขือเทศก็ใส่ลูกชิ้นข้างใน
ชี้ด้วยอะไรตรงไหน
ตรงนี้
นั่นคืออะไร
นี่คือรูแล้วก็ข้างในมีซอสมะเขือเทศอยู่แล้วก็มีลูกชิ้น
อ๋อ อ๋อ ใส่ข้างในไก่เลยเหรอ
ใช่ อันนี้คือแตงกวามะเขือเทศ ไข่
ภาษาอังกฤษสิอะไรบ้าง
อันนี้นะต้องใช้ลูกชิ้นเต็ม และใช้มะเขือซอสมะเขือเทศ ใส่เข้าไปให้ให้สูงเท่า แล้วก็เอาเนื้อไก่ดิบ แตงกวาหั่นไป แล้วก็เอาเอาเอาไข่ไปไปเคาะ แล้วก็เอาน้ำไปทอด
อืม
อันต่อไปสเต็กใส่มะเขือเทศ ต้องใช้ไข่ เอาไปทอดไข่เนื้อสเต็กดิบๆ ซอสมะเขือเทศ ผัก แครอท หั่นแครอท ทอด
อืม
ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย
บอกชื่อเมนูอีกทีหนึ่งว่าอะไรบ้าง
นี่คือเมนูอาหารในคลิปตาม
อันนี้อะไรชื่อเมนูแรกคืออะไร
ชื่อเมนูเป็นไก่ ไก่ที่มีอยู่แล้วก็ใส่มะเขือเทศซอสมะเขือเทศเท่า สูงเท่า
นี่ล่ะเมนูนี่ล่ะ
แล้วใส่ลูกชิ้นเข้าไป
เมนูนี่ล่ะอะไร
เมนูนี้คือสเต็กใส่ใส่ซอสมะเขือเทศข้างบน และผักเยอะ และไข่และก็แครอทครับ
อืม
อย่าลืมกดแชร์
แล้วเนื้อเนื้อเราต้องทำยังไงทำให้มันสุกยังไง
ต้องเอาไปทอดยังไงล่ะ
ทอดทั้งสองอย่างเลยเนื้อทอดแล้วแล้วไก่ทำไงสุก
ไก่ต้องทอดเหมือนกัน
อืมเมนูจะเมนูนี้ทำทำไมสองเมนูทำทำไม
ก็กินอร่อย
กินอร่อยให้ใครทำ
แต่คนดู คนดูก็อยากทำ
อ่ะสวัสดีคนดูด้วยสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย